ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ขอหัวใจล้วนๆหน่อยเด้อ อืม ถ้ากัน ถามว่ากินไหมไม่กินครับ ตอนนี้เป็นยังไงแอบกินครับ
บ่กินอย่าง อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ตั้งแต่เมื่อวานยัง พากันกินอีกอยู่สิลูก
ใส่เย็น
เย็นได้มันก็บอดีดอก โอ้ยดอกตั้งแต่เมื่อวานพร้อมเด้ มาทุกคน ผัดกะเพราปลาหมึกไม่ต้องเผ็ดมาก ลูกตุน ฝรั่ง โอ้บะหมี่น้องบ้านนี่บะหมี่ฝรั่งค่ะ เออนะคะสวัสดีค่ะคุณเจ้าขา ถ่ายตอนทำให้ดูหน่อยค่ะไม่มีก็นี่เดนี่เด เนี่ยก็ตอนนี้กำลังผัด ผัดพริกอยู่นะคะนี่ทุกคน เนี่ยค่ะ ผัดพริก เอาไหมมาค่ะ มาพี่คิมมามาถือกล้องให้อามา พี่พี่เขาอยากดูตอนที่อาผัด สำหรับนางบีเป็นอาหารเที่ยงนะคะสำหรับทุกคนก็อาหารก่อนนอนแล้วค่ะ
อืม
เช้าเที่ยงเย็นเขากินกันไปหมดละ
บอกเออตอนเย็น
จะสิมาเว้า ถือกล้องดีๆ
อืมมันสั่น
เนี่ยค่ะทุกคน
หอมทะลุโทรศัพท์อีหลีครับ
ผัดกะเพราปลาหมึกเนาะตอนนี้ค่ะ มาเด้อ ผัดให้พริกมัน แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ
ว่ากินข้าวดึกแท้
อยากกินข้าวดึก
ว่ากินข้าวดึกแท้
กินข้าวดึกค่ะเพราะว่าเพิ่งถึงบ้าน เพิ่งถึงบ้านค่ะจะเลยได้กินข้าวดึก
แม่
ถึงบ้านตอนสามทุ่ม
แม่ทรมานคนจะเข้านอนนะคะ
กว่าๆฮะ
แม่ทรมานคนจะเข้านอนนะคะ
โอ้ยลุกขึ้นมาหากินน้ำกันจ้า เด้อ เออใส่อันนั้นใส่อันนี้เข้าไปค่ะทุกคน แล้ว ใส่หลายแซ่บหลายค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะมือเจ้าขา นี่ กะเพราปลาหมึกค่ะ ใครอยากให้ ออกน้ำดำๆหน่อยก็สามารถที่จะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปได้นะคะเจ้าขา อืมนี่ค่ะมือเจ้าขา
ผมต้องไปหน้าเซเว่น อีลีครับ ไปหน้าเซเว่นนะครับผม
ไปทำไม
ซื้อของกินครับ
บอกเขามีไอ้นั่นใช่ไหมเขามีอาหารตามสั่งใช่ไหม ถ้าเป็นอาหาร
ต้องให้บอมีก็ซื้อเข้าเซเว่น
ถ้ามี อ่าถ้าเป็นอาหารนะคะนางบีจะชอบผัดกะเพราปลาหมึกนางบีเป็นแฟนปลาหมึกค่ะนางบีไม่ค่อยชอบกุ้ง นะคะนางบีว่ากุ้งอ่ะมันกินอิ่มเร็ว <laughs> ไม่รู้สินางบีว่าปลาหมึกอร่อยกว่านะคะพระเจ้าค่ะ นี่เลยค่ะน่ากินไหมคะทุกคน แซ่บด้วยนี่
เผ็ดวะ
อะไรเผ็ดลูก
มาพี่ครับ
อืม อร่อยมาก บอกเลยแซ่บอีหลีเด้ แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ต้องผัดนานนะคะทุกคนค่ะ ก็ต้องผัดด่วนค่ะเพราะว่าปลาหมึกของเราสุกแล้ว เนาะปลาหมึกสุกแล้วค่ะผัดแป๊บเดียวนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปกับจวดจ้าจบคำนั้นนะคะ เราจะลวกปลาหมึกก่อนที่จะผัดเพื่อที่หนึ่งจะไม่คาวนะคะ เหตุผลหลักๆเลยนะคะ มันพอคาวค่ะ
ขนาดซิมคำหนึ่งเนี่ยเบิดแล้วนี้
เอ้ยลีอาลาบ่ต้องซิมาลายืนดมซื่อๆกับ เบิดคือกันในกระทะนี่
ปาด
อืม
สีดำ
สุกแล้วนะคะทุกคนพอแล้วค่ะ
ใส่ไปกะเพรานะครับ
ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ
แอมลือลือฮะ
เป็นกับคนเด็ดกะเพรา
บอก
แม่นครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะอร่อยก็ เพราะคนเด็ดกะเพราเท่านั้นใช่ไหมลูก
ไม่คนตำพริกด้วยจ้ะ
เออโอเค
โอเคนะ
คนล้างปลาหมึก
โอเค
วันนี้
หิวข้าว
อืม
เยอะ
มาครับผมกินผัดกะเพราน้ำกันครับ
แซ่บเด้อแซ่บอีหลีเด้นี่
วันนี้อยากเห็นคิมโฮชิมคำหนึ่ง
ชิมอะไรครับเบิร์ดเลยครับผม
<laughs> สุกแล้วค่ะทุกคนค่ะเรียบร้อยค่ะกะเพราปลาหมึกของเรา
เสร็จเรียบร้อย
ว้
นะคะ
แล้วครับ
าว
พี่กะทิเอาจานใหญ่มาลูก
จานใหญ่อะ
เนี่ยค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็นบ่
แท้
ปลาหมึกนี่ต้องต้องเป็นปลาหมึกหอมนะคะมือเจ้าขาปลาหมึกศอกนั่นเองค่ะที่นางบีชอบนะคะมือเจ้าขา
แมน นี่นะฮะ อืมว่ะ
ว้าว ปาดอีพอยแม่ข่อยเอ้ยฮ้อนบ่ลูกขันฮ้อน
บ่ครับ
วาง
ให้เขากินก่อนเราค่อยกินเนาะ
เอานึ่งหันคือว่าบ่กินคู่ปลา
เฮ้ยผู้ใดว่าอะไรยังไม่ได้ว่าวซ้ำ
หมูเจ้าได้ยินที่เขาพูดไหมคะ
บ่แม่นบ่กินผัดปลาหมึก
ใคร
เขาบอกว่า นางบีถามว่าอะไรเขาบอกว่าเอ้าขอโทษขอโทษ
นั่นไง
ขอโทษลูก เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเขา
กินครับ บอกว่ากินครับผม
เขาบอกว่าเขาไม่กินไม่ใช่เหรอ
กุยไข่
ผู้ใดบอกอาแก้วครับ
เนาะงีพูดเนาะ
เบิ้ง เออเออไปโทษกันแล้วค่ะทีนี้งานนี้
งีพูดครับ
อืม เขาบอกว่าเขาไม่กิน ตอนนี้เขาบอกว่าเขากินค่ะ เอาไปวางบนโต๊ะเลยลูก เขาบอกว่าเขากินแล้วค่ะ ตอนนี้ หมอเข่า <coughs> เอาหมอเข่าเข้ามาโอ้ เดี๋ยวตักเข่า เอาละยกหมอเข่าเข้ามา หนึ่งคำถามว่ากินไหมไม่กินครับ ตอนนี้เป็นยังไงกินครับ
บอกกิน
บอกกิน
เปลี่ยนใจแล้ว
เกรงใจ
เอาไปใส่ไปพุ่นเลย
เอาไม่เอาวางตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่จานไป เอาตื่น ไอ้น้อง สติกันหนึ่งหันบอกว่าบอกกิน <coughs> ตอนนี้บอกว่ากินแล้ว
เขา
ไม่มีไข่ดาวหรอแม่โอ้ขี้ขาดเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องเอาดอกไข่ดงไข่ดาวนะ ขี้เกียจทำ นี่เห็นปะข้าวก็ต้องดีหุงแป๊บเดียวมาเจ้าค่ะ เออ แล้วมันหุงแบบนี้มันไม่แฉะด้วยค่ะมาเจ้าค่ะ บ่แฉะ ข้าวเม็ดสวยมากแมนค่ะ
เอาเอาแกงเห็ดบ่ครับ
มันไม่ใช่แกงเห็ดนะลูก
อ๋อ บ่แม่น
ปลาร้าลอยนั่นน่ะ
ข้าวโพด
ใครจะกินบ้างก็ไม่รู้ ไอสติ๊ก เอออหย่างลูก สติ๊ก เจ็ด กินข้าวลูกกินข้าว พี่คิม มายกไป เขาอยู่ใส่กันเบิดละเขาอยู่ใส่กันเบิด
ผู้ใด
น้องกับอา
น้องอยู่ หน้าทีวี อาสติกอยู่ข้างเทิงว่ะ
บอกนั่นยกไปให้อาเนี่ยนะ
ครับ
กินกินพี่กินกระตักเขากิน
บอบอกินแล้วเป็นใจแล้ว เดี๋ยวเบิด